สวัสดีครับพบกันลาวกับจองก้นไตนี้ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเรื่องเล่าวสรรพคุณของ ว่านหางจระเข้ครับ ว่านหางจระเข้นะครับ ก็ว่าเป็นสมุนไพรขอบจักรวาลนะครับช่วยในการสมานแผลนะครับ ช่วยการดับร้อนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูถึง สรรพคุณที่การช่วย ปวดหัวปวดฟันได้นะครับ แล้วก็การตัดนะครับ การตัดว่านหางจระเข้ ต้องลงที่โคนนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ระวังก็ต้องระวังกันด้วยคือ ระวัง ยางสีเหลืองนะครับต้องล้างให้สะอาดนะครับ นี่แหละครับก่อนที่ไป จ่ายในการรักษาอาการปวดหัวปวดฟันนะครับ เราต้องมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ ที่ผมเน้นเนี่ยก็ว่าต้องล้างให้ยางสีเหลืองให้หมดนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับ ครับผมว่ามีหลายคนนะครับ ที่ไม่รู้ว่า ว่านหางจระเข้สามารถช่วยในการ ปวดหัวปวดฟันได้นะครับ วันนี้ครับผมจะมา บอกเพื่อนๆนะครับว่า ครับถ้าเราปวดฟันนะครับ แล้วก็เอาหางจระเข้นะครับล้างสะอาดนะครับแล้วมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สัก2-3เส้นนะครับ มาไว้ในซอกฟันที่เจ็บนะครับ หรือว่าจะใช้สำลีนะครับ ปลาย วุ้นของว่านหางจระเข้นะครับ ก็มา ปลายที่ซอกฟันที่เราเจ็บฟันนะครับ เพื่อนๆก็สงสัยลาวใช่ไหมครับว่าถ้าเราปวดหัวเราทำปืนนะครับ แล้วก็ตัดกับว่านหางจระเข้นะครับ และนี่ก็เป็นวุ้นนะครับ วุ้นหางจระเข้มาป้าย กับ นี่ครับปูนแดง มา ตั้งที่ขมับนะครับ ขมับ ต้องใส่กว้างหรือในกันนะหรือว่าไต่ถ้อยนะครับ หรือว่าบริเวณที่ปวดนะครับก็ช่วยในการบรรเทาได้นะครับ วันนี้ผมเอา เรื่องราวของ สรรพคุณของว่านหางจระเข้นะครับ ที่เกี่ยวกับปวดหัวปวดฟันนะครับ ให้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชม ก็คลิปหน้ามีอะไรมาเพื่อนๆได้แลก็ค่อยติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ